ที่พวกเราได้รับทราบกันนะครับว่า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งได้มีการ คงได้จะได้แจ้งในวาระติดตามนะครับผลการดำเนินจะต้องทำเหมือน พระองค์ท่านเสด็จ ก็ต้องทำเหมือนที่เสมือนที่ท่านพระองค์ ตามปกติที่เคยได้รับเสด็จกันมานะครับไประเบียบวาระที่สองเรื่องของ
ด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสงขลา ครูใหญ่กล่าวบังคมทูลรายงานข้อมูลพื้นฐานและผลการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริเช่นการเพ้นกระเป๋าผ้าด้วยสีอะคริลิก ทอดพระเนตรกิจกรรมการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันนะครับนะครับอันนี้เป็นเป็นร่างกำหนดการนะครับกิจกรรมของโรงเรียนจุดที่หนึ่งนะครับออกนะครับ เวลาบ่ายโมงตรงนะครับเมื่อพระองค์เสด็จลงณห้องประชุมวังสระปทุมนะครับมีการแนะนำหน่วยงานที่เข้าร่วมประชุมมีการทอดพระเนตรวิดิทัศน์และในจุดนี้เนี่ยมีคณะก็ได้นำคณะครูนักเรียนครูใหญ่นะครับนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ สมาคมชมรมศิษย์เก่านะครับตระเวนชายแดนเป็นผู้กล่าวถวายพระพรอีกอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นจุดสุดท้ายนะครับสมควรแก่เวลาเสด็จขึ้นนะครับทางฝ่ายเลขาเนี่ย
เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ปัจจุบันโรงเรียนจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่หก มีครูตชดเก้านาย ครูอัตราจ้างสามคน ครูตชดได้ไปเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อช่วยสอนหนังสือและนำผลผลิตจากโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันไป
ที่สะบ้าย้อยทั้งสองโรงแล้ว ทราบว่าแต่ละโรงนี่มีพื้นที่เสด็จถึง สิบสี่ จุด ประมาณ สิบสี่ จุดที่พื้นที่ที่จะต้องเสด็จทรงติดตาม ยี่สิบเอ็ด จุดที่สอง ที่ สะบ้าย้อยวัด ก็เป็นผู้นำกล่าวถวายพระพร นะครับอันนี้ก็เป็นกำหนดการที่หรือจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมไหมครับเชิญครับทางตชด.
หรือมะรืนนี้นะครับ หรือ จริงๆในวันซ้อมใหญ่ก็ไม่ควรจะเป็นไปตามเป็นไปตามกำหนดการทุกอย่างแล้วนะครับ ถ้ามีอยู่ในพื้นที่ก็จะลงไปที่โรงเรียนนะครับ หน่วยงานระดับจังหวัด ส่วนหน่วยงานระดับกรมก็จะออนไลน์อยู่ที่ที่กรุงเทพมหานคร
ถุงยังชีพเพื่อการศึกษา ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าเราจะไปไปมอบให้ในช่วงเทอมเทอมที่ผ่านมาแต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดเรายังไม่ได้ให้